วันนี้นะคะเราจะทำเมนูไทยที่โด่งดังไปทั่วโลกอย่างต้มข่าไก่ค่ะ นี่นี้นะคะเราจะขุดข่าเอาไปทำต้มข่าไก่ค่ะ เพราะว่าเขาเป็นเมนูซุปที่ดีที่สุดในโลกในปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ ใบมะกรูด นะ คือส่วนผสมของต้มข่าไก่นะคะ อยากจะให้ดูดูดิ พอไปล้างแล้วว่าข่าที่บ้านแบบน่ารักมาก เขาแบบอ่อมอยู่เลยนะ กำลังวัยแบบชมพูเชียวน่ารัก ซึ่งถ้าได้ข่าอ่อมๆมันก็จะอร่อยนะคะนี่ต้องต้องเก็บเนาะ แล้วก็หั่นส่วนผสมนะคะ อย่างพริกขี้หนูค่ะ หอมแดง ตะไคร้ แล้วก็ผักชีใบเลื่อยค่ะ แล้วก็มาเตรียมเห็ดนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะตั้งหางกะทินะคะ แต่วันนี้จอยไม่มีค่ะ ก็เลยใช้กะทิกล่องผสมกับน้ำเปล่านี่แหละค่ะ เราจะใส่มะขามเปียกลงไป ใส่ข่าค่ะ ตะไคร้ค่ะ หอมแดง แล้วก็ช้อนฟองออกด้วยนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อยค่ะ น้ำปลา ใส่เห็ดค่ะ พริกขี้หนูค่ะ ก็ใส่หัวกะทิค่ะ ใบมะกรูดค่ะ จะปรุงรสให้แซ่บขึ้นค่ะ ด้วยพริกขี้หนูบุกนะคะ แล้วก็ปรุงเพิ่มนะคะ ด้วยน้ำปลาค่ะ แล้วก็มะนาวค่ะ ปิดท้ายด้วยผักชีใบเลื่อย แล้วก็พริกลูกโดดเพิ่มสีสันให้กับต้มข่าไก่ของเราค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูต้มข่าไก่ค่ะ อร่อย ต้องบอกว่าต้มข่าไก่นะคะสมกับเป็นแบบว่าซุปที่อร่อยที่สุดในโลกเนาะ เพราะว่าเขามีความละมุนของแบบกะทิเนาะเขามีความต้มยำแต่ใส่กะทิมันก็จะมีความทั้งแบบเปรี้ยวเผ็ดเค็มมันหวานนิดๆอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยค่ะนะคะ กินไม่ได้ อืม คุณช่วยค่ะปลาร้าไหมคะ ไม่ ได้มะม่วงเบาสดๆมาจากสวนนะคะ เราก็เลยจะเอาไปทำตำมะม่วงเบากันค่ะ อืมเราก็จะเริ่มจากการเอามะม่วงเบานะคะ มาหั่นครึ่งค่ะ แล้วก็แช่น้ำเกลือก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ให้ยางมันหมดค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวไปกินแล้วมันจะกัดปากนะ ปลาร้าไหมคะปลาร้าเราไม่ได้มาแค่นานนะจ๊ะเรามาเป็นตอนๆไปเลยจ้ะ อืมคั่วช่วยก็เลยอะ เรียบร้อยแล้วค่ะกับตำมะม่วงเบานะคะกับปลาร้าเป็นตอนๆเลยเราก็จะมาชิมกันนะคะ แล้วมันหอมข้าวคั่วมาก อะไรอะ อะไรอะ เดี๋ยวนะลูกอันนี้นะอะไรนะ อืมอืม เฮ้ย มันดีมากเลยอ่ะคือมะม่วงเบาเขาแบบว่าเปรี้ยวทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะเคยกินแต่ว่าพอมันมีแบบเค็มๆปลาร้านัวๆน้ำตาลหวานๆเนาะ ก็คือแบบดีเลยแล้วก็ข้าวคั่วช่วยได้เยอะมากเลยเพราะว่ามันทำให้นัวแล้วก็ทำให้เรากินแล้วแบบไม่เข็ดฟันด้วย ดีนะ